อ๋อกูอยากรวยดิทำไมวะอ๋อรวยกูจะได้มีความสุขไงคนส่วนใหญ่แม่งพูดอย่างนี้เพราะเขาตีความว่ารวยเท่ากับสุขจนเท่ากับทุกข์ถ้าชาตินี้คุณแม่งเสือกไม่รวยอ่ะคุณไม่ต้องมีความทุกข์ไปกับชีวิตเลยวะ มีคนเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนของเพื่อนผมเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับการเป็นโรคซึมเศร้าครอบครัวของเพื่อนผมคนนี้นะครับเขาเป็นคนที่รวยมากเป็นคนที่บอกว่ามีอันจะกินเลยแหละแล้วเพื่อนผมเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่เนี่ยนะมันเป็นโรคซึมเศร้าวะทั้งที่แม่งก็มีพร้อมนะทุกอย่างมีครบหมดทำไมมันถึงเป็นโรคซึมเศร้าวะนี่คือคำถามของเพื่อนผมครับ ผมฟังอย่างนั้นแล้วผมรู้เลยครับว่าอ๋อจริงว่ะผมเลยมาคำนวณว่า ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเข้าใจว่าคนรวยจะไม่มีเรื่องทุกข์ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเข้าใจว่าคนรวยถึงจะเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้ใครเคยรู้สึกอย่างนี้มั้งวันนี้คุณแบบอาจจะไม่มีตังค์อาจจะขัดสนอยู่แล้วคุณก็มีความทุกข์แล้วคุณคิดว่าวันหนึ่งเมื่อคุณรวยคุณจะมีความสุขคุณไม่แปลกเลยเพราะคนส่วนใหญ่กว่า 80-90% เนี่ยล้วนแต่คิดว่าวันนี้นะฉันจะต้องประสบความสำเร็จเพื่อฉันจะรวยแล้วฉันจะมีความสุข คนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนั้น คนส่วนใหญ่ที่ชอบตั้งเป้าหมายในชีวิตคุณลองดูดิคุณลองไปถามเพื่อนคุณก็ได้ฮะถามเพื่อนคุณส่วนใหญ่นะเฮ้ยมึงอยากได้อะไรวะชีวิตนี้อ๋อกูอยากรวยดิทำไมวะอ๋อรวยกูจะได้มีความสุขไง คนส่วนใหญ่แม่งพูดอย่างนี้เพราะเขาตีความว่ารวยเท่ากับสุข จนเท่ากับทุกข์ทำไมสมองคุณถึงตีความอย่างนี้ใครเคยดูละครบ้างครับละครจะให้เห็นว่าถ้าเกิดพระเอกหรือนางเอกเป็นคนรวยเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างหวือหวาฟู่ฟ้านึกออกไหม สามารถซื้อนั่นได้ไปนั่นได้ซื้ออันนี้ได้ใช่ไหมจริงป่ะ นี่คือสมองคุณโดนละครหลังข่าวครับพวกโซปโอเปร่าพวกละครน้ำเน่าไม่ใช่ว่าไม่มีดีนะผมก็ดูนะฮะแต่ละครพวกนั้นมันจะโปรแกรมสมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวจนทำให้คุณเกิดความเชื่อในใจลึกๆครับว่าถ้าเกิดคุณรวยแล้วคุณจะเนรมิตอะไรก็ได้คุณโดนโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กอ่ะ เด็กๆคุณดูละครหลังข่าวอ่ะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นแล้วคุณก็เชื่ออย่างนั้นน่ะส่วนใหญ่จะตีความอย่างนั้นและคิดอย่างนั้นและทำให้คนส่วนใหญ่คิดแบบนี้โดยที่คุณไม่รู้ตัว คำถามคือถ้าเกิดวันนี้คุณจนอยู่แล้วคุณไม่มีตังค์คุณขัดสนนะครับแล้วคุณคาดหวังว่าเมื่อวันหนึ่งคุณรวยแล้วคุณจะมีความสุขแล้วถ้าเกิดคุณเสือกตายก่อนรวยล่ะชีวิตคุณจะขาดความสุขไปเลยเหรอ จริงป่ะฮะ ผมชวนคุณคิดนะนี่คือเป็นคำถามที่ผมกำลังถามคุณที่คุณรู้สึกว่าวันนี้ฉันมีความสุขไม่ได้เพราะฉันยังเป็นหนี้อยู่อะไม่เกี่ยวนะฮะคุณสุขหรือคุณทุกข์มันเกิดจากคุณเป็นหลักมันเกิดจากคุณคิดแต่ถ้าเกิดคุณนะครับสามารถทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะโดนโกงโดนว่าโดนด่าโดนอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มรับผิดชอบกับชีวิตคุณจะเริ่มมองว่าฉันก็มีส่วนผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกันสิ่งนี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมันคือเรื่องจริงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาสมองเราไปตีความว่ารวยเท่ากับสุขจนเท่ากับทุกข์แล้วเมื่อไหร่อ่ะถ้าชาตินี้คุณแม่งเสือกไม่รวยอ่ะ คุณไม่ต้องมีความทุกข์ไปกับชีวิตเลยวะทำไมกฎแห่งแรงดึงดูดทำไมกฎของจักรวาลถึงต้องพยายามบอกให้คุณมีความสุขตั้งแต่วันนี้เหตุผลเดียวคือคุณต้องรักษาสภาวะหรือ stage ของคุณ ให้เป็นคนที่มีความสุข แล้วโฟกัสแต่ความสุขเพื่อจะดึงดูดความสุขเข้ามาเพราะคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนครับเพราะว่าวันนี้คุณต้องมีความสุขเลยครับคุณมองสิ่งต่างๆรอบตัวคุณให้มีความสุขถึงแฟนคุณจะขี้บ่น เขาบ่นก็เขารักคุณนะจริงป่ะ เขาบ่นว่าเขาเป็นห่วงคุณนะ ลูกคุณกวนส้น เด็กๆกูก็กวนส้นตีนแบบนี้เหมือนกับพ่อกูเหมือนกันแหละวะผมเข้าใจว่าคุณจะจมกับความทุกข์แล้วคุณรู้สึกยากมากเลยที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขเลยนั้นวินาทีนี้ แต่มันสามารถทำได้เลยเพราะรวยกับความสุขไม่เกี่ยวกัน โอเคป่ะ จนกับความทุกข์ไม่เกี่ยวกัน อย่างที่ผมบอกไงว่าคนรวยเขาก็มีความทุกข์ได้จริงไม่จริง คนจน คุณก็สามารถมีความสุขได้เช่นกันจริงไม่จริงไอ้เรื่องรวยหรือจนเนี่ย แม่งไม่เกี่ยวเลยครับแต่เกี่ยวที่คุณโฟกัสที่ความสุขหรือเปล่าครับ ปัญหาที่เจอมากมายกับชีวิตเนี่ยนะฮะอะไรก็แล้วแต่ที่มันสาดเข้ามาในชีวิตคุณ คุณต้องรู้จักการให้ความหมายใหม่ครับว่าเรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องนั้นมันเป็นธรรมชาติที่มันจะต้องเกิดอยากยกตัวอย่างให้อีกตัวอย่างหนึ่งจังเลยนะฮะพี่คนหนึ่งนะครับเขาก็มีความไม่เข้าใจนะครับกับดีลที่เกิดขึ้นนะครับเขาก็พยายามที่จะมางองแงที่โครงการนะครับแต่ว่าต้องบอกกันนะผมได้ยินอย่างนั้นปุ๊บแล้วผมคลามอารมณ์ตัวเองผมรู้เลยว่าเพราะผมยืนในฝั่งของพี่เขา ถ้าเกิดผมเป็นพี่เขาผมก็คงงองแงเหมือนกัน นึกภาพออกปะ ยืนในฝั่งพี่เขาแล้วก็แจกแจงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวของพี่เขากับสิ่งที่ในหัวของผมแล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ แล้วเราไม่ได้คุยกันด้วยอารมณ์เลยเราคุยกันด้วยความให้เกียรติกันสุดท้ายเราทั้งสองคนก็ happy จับมือนึกภาพออกไหมวันนี้ถ้าคุณเลือกที่จะมีความสุขครับคุณต้องมองอีกมุมอื่นให้เป็นครับ เหรียญมันมีสองด้านเสมอมีหัวก็ต้องมีก้อยจริงว่า ชีวิตก็ต้องมีสองด้านเสมอครับ ทุกๆคนเกิดมาล้วนแต่เป็นคนดีแต่คุณเลือกจะมองด้านไหนด้านที่เขาทำร้ายคุณหรือเหตุผลในการกระทำบางสิ่งบางอย่างของคุณหรือของเขาที่ทำกับคุณ ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะมีความสุข รวยจนตัดออกไปไม่เกี่ยวมีความสุขได้เลย แล้วยิ่งมีความสุขนะฮะ มันจะยิ่งทำให้คุณนะครับรวยครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมคนรวยยังถือเป็นโรคซึมเศร้าอยู่เพราะคนรวยทุกข์ได้ครับ ปัญหาของแต่ละคนแตกต่างกัน ปัญหาของคนรวยอาจจะโดน อาจจะไม่พอใจที่บ้านอาจจะไม่พอใจที่แม่อาจจะน้อยใจสามีอาจจะน้อยใจเมียอาจจะแบบว่ารู้สึกลูกไม่ได้ดังใจอาจจะรู้สึกว่าคาดหวังบางสิ่งบางอย่างแล้วผิดหวัง แล้วเงินไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ เขารวยแต่เขาก็ยังมีความทุกข์ครับถึงเป็นคำตอบไปครับว่าทำไมคนรวยถึงยังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ คุณเป็นโรคซึมเศร้าไม่ว่าจนหรือรวยเป็นโรคนี้ได้หมด ถ้าคุณนะครับไม่เคยมองอีกมุมของคนที่กำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก reaction ของความโมโหความโกรธถ้าเกิดวันนี้นะ คุณจนนะแล้วคุณมีความสุขได้นะคุณมีโอกาสรวยขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดวันนี้นะคุณจนนะและคุณยังจมอยู่กับความทุกข์โอ้ยฉันโดนทำร้าย ชีวิตฉันแย่จังเลยไอ้นี่เอาเปรียบฉันไอ้นี่มันโกงฉัน ฉันเลยเป็นหนี้ จนแล้วยังมีความทุกข์สุดท้ายนะฮะจนยิ่งกว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นครับไม่เกี่ยวรวยจนฮะรวยและทุกข์อาจจะกลับมาจนก็ได้นะหรือ relation ที่บ้านแม่งไม่ดีเลยรวยไปก็เท่านั้นก็ไม่มีความสุขอยู่ดีบ้านใหญ่แค่ไหนรถหรูขนาดไหนแต่คุณไม่มีความสุขจากภายในสุดท้ายก็ตายห่าอยู่ดีแต่ถ้าคุณรวยแล้วมีความสุขโอ้โหยิ่งรวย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 จึงสังเกตว่าคนรวยที่เป็นระดับโลกนะฮะหลายคนส่วนใหญ่ ทำการส่งต่อ ให้กับผู้คนกับในโลกใบนี้ตั้งมูลนิธิตั้งกองทุนแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้คนในโลกใบนี้ เพราะเขารู้ไงครับว่าเฮ้ยยิ่งการส่งต่อยิ่งการให้เขายิ่งได้รับ แล้วมีความสุข วันนี้ที่ผมมาเล่าให้คุณฟังเพราะว่าอะไรเพราะอยากให้คุณเตือนสติตัวเองครับ อย่าไปเชื่อละครน้ำเน่าเยอะเพราะละครน้ำเน่าโปรแกรมสมองเราตั้งแต่เด็กว่า มึงรวยแล้วถึงจะมีความสุขตอนนี้คุณรวยหรือคุณจนไม่รู้แต่คุณโปรแกรมไปเลยว่าฉันเป็นคนรวยที่มีความสุขไม่รู้หรอกว่าตอนนี้สถานะทางการเงินคุณคือรวยหรือจนแต่คุณอยากได้อะไรคุณต้องพูดในสิ่งที่อยากได้ให้เส้นความเชื่อของคุณแข็งแรงมากขึ้น ว่าก่อนตายคุณต้องรวยแน่นอนฉันเป็นคนรวยที่มีความสุขมาก พูดกับตัวเองทุกๆวัน วันไหนที่ท้อนะวันไหนที่รู้สึกไม่ไหวนะมึงพูดกับตัวเองอย่างเงี้ยชี้หน้าตัวเองในกระจกเฮ้ยเป้ ไอ้เป้ มึงเป็นคนรวยแล้วโคตรมีความสุขเลยพูดอย่างเงี้ยบ่อยๆกับหน้ากระจกตัวเองพูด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  มันเป็นการอะไรครับสั่งตัวเองให้รวยครับคนที่ไม่เคยรู้จักผมมาก่อนนะแล้วมึงมาดูไลฟ์นี้นะมึงโอ้โหไอ้เหี้ยโค้ชมึงบ้าวะมึงเป็นลัทธิเหี้ยอะไรวะเนี่ยผมบอกเลยฮะ อย่าเชื่อคุณต้องพิสูจน์ โอเคป่ะ ทฤษฎีนี้ไม่เสียตังค์ฟรี อย่าเชื่อต้องพิสูจน์ผม Certify NLP มาหลายเล่มนะหลายใบประกาศนียบัตรนะครับแต่ผมไม่ได้สอนให้คุณโค้ชใครผมสอนให้คุณโปรแกรมสมองสิ่งที่ถูกต้องให้กับตัวเองเพื่อโปรแกรมความเจ๋งๆที่มันอยู่ในร่างกายของคุณงัดมันขึ้นมางัดความเจ๋งความเท่ความดีในตัวคุณงัดมันขึ้นมา แล้วทำให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าในวันนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือ ผมมีวอลเปเปอร์โปรแกรมสมอง นะครับฉันเก็บเงินเก่งฉันเก็บเงินอยู่ฉันรักเงินฉันดึงดูดเงินนะครับ โปรแกรมสมองให้กับคุณนะครับเป็นคนที่ดึงดูดเงินและรักเงินนะครับถ้าคุณยังไม่มีคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะตอนนี้หลายคนมีหลายคนแม่งดึงดูดเงินโดยการถูกหวยมาแล้วด้วยหลายคนนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเว้ยคือเรื่องจริงนะเว้ยหลายคนทำธุรกิจดีขึ้นเพราะว่าโปรแกรมสมองทุกวันไม่เชื่ออย่าเชื่อครับบอกแล้วอย่ามาเชื่อคำพูดผมต้องลองเองทุกอย่างฟรีหมดขอแอดมินนะครับบอกว่าขอวอลเปเปอร์ดึงดูดเงินนะฮะแล้วก็ใครที่อยากออมเงินเป็นนะก็ขอเข้ากลุ่มออมผมให้เยอะมากอะนะครับบอกแอดมินขอทั้งหมดบอกแอดมินนี่เลยขอทั้งหมดโค้ชเป้บอกว่าขอทั้งหมดค่ะพี่แอดมินขานะฮะน้องน่ารักน้องแอดมินน่ารักตอบเร็วด้วยนะฮะก็ให้กันไปฟรีๆนะครับเพราะว่าผมอยากให้คุณรวยขึ้นเพราะคุณจะได้รวยฮะและออกไปช่วยผู้คนครับนะฮะเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำครับอย่าลืมทำในสิ่งที่ดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ